แล้วของข่อยเขาแล้วเมื่อคืนข่อยฝันว่า อัน
อืมเข้าแล้ว
ดิน ดินถล่มบ้านเฮาเบิดเลย
เอานี่เนี่ยให้
มาเทศให้ปวดจาก
อืมเอาว่านี่
เรียกเมียเราเขาแล้วเนี่ยนี่เมียมีสี่ตัวเท่านี้เก่งๆเนี่ยอยากให้เขาเจ้าได้ตัวนี้ละเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับ
โอ
เฮ็ด้ไทยเนี่ย
ยแดงจึ้งครึ่งพุ่นตัวเนี่ย
เออเนี่ยละมีเท่านี้มันมาลักแปดแล้วว่าเข้ากัน
ค่ะ
เอาเขียนเขียนเขียน
มาเทศให้เมียเนี่ย
อืม
โค้งสุดท้ายเนาะเจ๊
อืม
เพราะว่าเพิ่น เอฟซีเพิ่นล่อมาโดนแล้วนะครับบานี้สิโชว์ตัวเลขเจวอนะครับ
อืม สามตัวใส่เขาบ่สามตัวใส่เขาอีกบ่
เป็นตัวเลข
สามตัวใส่อีกอยู่ติ
เอาตัวเนาะโค้งสุดท้ายแล้วดินี่
เขาสิบ่ว่าหลายติคนสุดท้าย
ครับ
บอกเพิ่นเด้อหมู่บ่ได้เขาสิบ่ว่าเสียใจติหมู่เขาบ่ได้นี่เนาะ
ไว้
ยาเขาเนาะ
เสียใจ เดี๋ยวคนกลับมา
อืม
เดี๋ยวคนกลับมา
คันเอฟ
ถาม
ซี บ่ได้ F มันแฮงสิเสียใจหลาย
มันเอฟซีสิได้แล้วเนี่ย
ครับต้องให้
อืม
เอฟ ซี นะครับเพิ่นมาขาหลายแล้วนี่ที่ห้าร้อยคน
มาถ่าหลายๆบอกเพิ่นมาถ่าเนี่ยม
เป็นพันคนัแล้วร่วม
นเจ๋งๆมันเจ๋งๆที่เท่าเนี่ย
ครับ
มันอยากบอกเพิ่นคือหยังเนี่ยเนี่ย เมื่อวานก็มาสิกระซิบใส่หูอีกละ
อืม
ว่าแปดสี่อีกแล้วเนี่ยยังว่าแปดสี่เป็นอือขึ้นหรือลงอยู่เนี่ย แปดสี่แปดห้าแปดหกแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกเนี่ยมันมาลักแปดเท่า เลขสามตัวกับแปดนี่
ครับ
อืม
อืม
ไผสิมาดังทอยเนี่ยปุ้งต้องหาเนาะมันนี่เนาะมาศูนย์ให้น้อง
บาท
มา
มันนี่เนาะ
นี้เพิ่นเพิ่นถาม
อีกแล้วบ่ปู
เออมาศูนย์
ว่าเน้นเน้นตัวใดครับ
เนี่ยนะรถ
กลับก่อนเด้อครับเด้อบัดนี้
ครับ
จ้าขอบคุณ
ที่ไปใส่ห้าง
ขอบคุณครับอาจารย์
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ไปอั่นท้ายอันอันอัน
เน้นแปดสี่
ค่ะ
เออ
เน้นแปดสี่
เออ มันดังแปดห้าเขาขึ้นแปดสี่เนี่ย
โอ้
เนี่ยปู่เพิ่นบอกอ่ะ คนหาหาหลายมันออกขึ้นแปดสี่ทะเลไปเนี่ย
เลขแปดห้าบ่
เออมันจะขึ้นแปดสี่บัดนี้เอาของเนี่ยของเขาเนี่ยนั่น มันดังหลายมันหาซื้อยาก
สามตัว สามตัวแปดเก้าห้านี่บ่
จ้านั่นล่ะเก่งๆนั่นเฮ็ดให้แน่ มากหลายเนี่ย
เจ๋งเจ๋ง
จ้า พอมึงสิไปใส่หั่น
สิไป ไอ้ธุระไป
คือไปบ่สร้างหั่น
ที่แรกว่าสิไปเรียนไปเรียนน้ำไป
เราสั่งแล้ว
จ้าไปซะสันเออ
ไปเบิ่งพามเขากัน
เออ นั่นล่ะแค่ได้เพิ่นแน่ เก่งๆน่ะนั่ง
แปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหก
เออเท่านั้นไม่เท่านั้นละ
โอ้แปดมาแห้งอีหลี
เออมาแห้ง
เนี่ย
เนี่ย
เจ๋งเจ๋งตัวใดก็เจ๊เจ๋งเจ๋งน่ะ
เก่งๆเอาแปดซี่ซะนั่ง
เจ๋งเจ๋งแปดสี่
อืม เพิ่นให้ลบเพิ่นให้ลบไพ่ไหม
โอ
มันแปดหามาดังโพด
้
ครับ
ไพ่กระดังแปดสามก็เอาแปดซี่นี่ล่ะ เก่งๆเขาว่องให้ ทางไพ่ก็แปดหาแปดหาแปดหามันก็หลายโพดเขาสิว่าซื้อยากบัดนี้ ต้องลบเอาแปดซี่เนี่ย มันอยู่ได้หลักแปดซี่แปดห้าแปดหกกันนะ เข้าใจบ่มันบ่บ่ได้เอาแปดซี่นั่นตัว
ครับ
เลขมาลักแปด ก็เฮ็ดได้ลักแปด แปดสามมาลักให้เขาได้เขาเอาแปดซี่ใส่ลงไป เขาตัดออกแล้ว
แปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหก
จ้า
ย้ำให้แล้วโค้งสุดท้ายเจ้วอ ก็คือตัวนี้นี่ลงทุนได้เลยมันบอกเจ๊
เออลงโทษเท่านี้ละเนี่ย เอาล่างอีกบ่สิว่าหลายตู่บ่มันติ
เอาอีกเอาอีก
ล่างตัวไหน
ล่างไงเอาซีซีซะ
ซีซี
เออ
ล่างซีซีเอา
เออ
เออล่างซีซีมันก็ซีป้าเบิขึ้นมาบอก
นั่น
เลขกระซิบเป็นบ่เจ๊
เห็นข้วยสองโตไหม
ค่ะ
ได้ข้วยสองโต เอาให้เฮาเขาเจ้าซะห่วงสุดท้ายเด้อนี่
เอาเอาให้เพิ่นซะ
จ้าห่วงสุดท้ายอืม
มันเป็นตะนิ่งเนาะคันมันสิหาออกมาพันสิโอ้ยสักไข่เว้า
เออ
สู่คนฟังสิบ่
สิว่าได้เกได้ผู้เดียวซะดอก
จ้าเนี่ย
นั่นละเท่านั้นละ
สี่สี่ เจ๋งเจ๋งแม่นบ่เจ๊
จ้า เกสิไปเทศบุญหาอาจารย์หลอด
จานหลอดได้
พูนวัดผลวัด สว่างผล ผู้ว่าเก เดี๋ยวคุยกันเป็นสวัสดิพระธรรมบุญนะเพิ่น
เจ๊
อืม
เอา
ถือเรียกคนนี่ซีเกสิไป เนี่ยสวยหลายเนี่ยโอ้ยเก๋ๆเก๋ๆป้าคืองามแต่ลูกนี่วะ
อ่ะตัวเลขโชว์มา
เนี่ย
งาม
แย่ปากตบๆแล้วเกว่า
โอ้ยพี่
ปาโท
พี่น้องเอ้ย
น้องเลย ลาเลขสามตัวเขาชัดด้านหนึ่งด้านล่างเนี่ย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 
ใส่ บ่
แปดเก้าหามันสวยเนี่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 ย
ค่ะ
เนี่ย สามตัวเข้าเสีย
แปดเก้าห้า
ร้อยคูณร้อยพันคูณพันนะโลด
ว่ามีสองตัวตัวนี้เก้าห้า
บอ เนี่ยมันมา
ตัดเอาพี่น้องตัดเอา
ให้เพิ่นตัดเอาโลดโลด
ค่ะ
แปดหาเก้าหาโลด มันได้มาไหม
ตัดเก้าห้ามันได้พี่น้องเด้อ
จ้าให้เพิ่นเอาแน่
แปดเก้ามัน
ต้องฉลาดเด้อหัวสุดท้ายเด้อนี่
ค่ะ
ครับ
มืออื่นกับมือพลังงานแล้วออกแล้ว
เมื่อนี้วันที่สามสิบเจ๊
วันนี้วันที่เท่าไหร่
สามสิบมายี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
โอ้ยยี่สิบเก้า
มืออื่นสามสิบตัว
ครับ
จ้ะ
มันออกสามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งคุณเตะ
ออกวันที่หนึ่งครับ
ออกวันที่หนึ่งอีกสองวัน
อืมอืมอืมใกล้แล้ว
แหกจักน้อยแหก
บุญมันย่างมืออื่น
เออเอาพี่น้องแคปหน้าจอทันทีเลยนะครับ
บอกเพิ่นเฮ็ดอืม เอาเด้อยาปูซอยลูกเด้อยาปูเอ้ย ยายเขาขามหน้าขามตาเขาเด้อยาปูเอ้ย
<laughs>
ปูแล้วศูนย์เดี๋ยวนี้ถึงมาปล่อยอยู่นี่
ปูแล้วสูแล้วนี่ ดังอืม มาปล่อยแข้งกับเฮาส่งเขาต้องสู่เขาเด้อยาปูเอ้ยสองเป็นสิ่งที่ปูหาคนมาแข้งขึ้นเว่อร์ดิ
<laughs>
แม
เฮ้อ
ยาปูเป็นจังซี่
่น
ปูศูนย์แล้ว
จ้า
เออ
ฮึ
ยาปูเป็นจังซี่ตัวตัดหน้ามันบ่ได้
ตี
จ้า
มันจะเอาดังก็มู
อืม
มันงานเบิกทรัพย์หั้นแหล้วเห็นบ่
นั่นล่ะ เออคืองานเบิกทรัพย์นั่นล่ะจะเพิ่มจัง
อืม
ขึ้นปื้นๆโลดแล้วเรา
ซี่แล้วบ่ได้
บ่
หันเขามาตัดมันสิขึ้นเว่อร์โลด
เข้าอีหลีล่ะ
เขาคักๆปานนี้ มันสวยหลายบ่มึงงามงามหลายแม่เผื่อ
สวย
เสียจะตัวมึงงามมันสิอยู่ได้นี่ล่ะเอ้า
จ้า
จ้า นี่ล่ะ
แปดเก้าห้าแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกล่างซี่ซี่
เออมีเท่านี้เออละ ล่างกระบอกก็พร้อม
บ่ บ่หลายดอกเนาะเจ๊
บ่หลายโต ล่างเอาพันคุณพันก็ได้อย่างไรเงินหลาย
อื
เกเขียนไว้แล้วก็แค่ไปซื้อ
พันคุณพัน
จ้ะ
ซีซีได้มาอย่าง
จัดเลย
เออ
ไดซีซี
ซีซีฝันเห็นคุ้ยสองตัวไปจูงกับคุ้ยได้สองตัว
เออ
ขึ้น นั่นล่ะ
อืม
แม่น
พอเลยว่าซีเรียงล่างจะออกซีซีมันเบิ่นวันเสาร์
ค่ะ
อืม
วันนั้นวัน
ถ้าเบิ้ลก็เบิ้ลตัวนี้ละติ
อืมเบิ่นได้ออกวันทัดพี่เท่าใดเถ่า วันที่
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งวันหยัง
วันจันทร์วันจันทร์
วันจันทร์
จันทร์ตีอืม
ครับ
แล้วมันเบิ่นนี่ดอก
เอฟ ซี ว่าเปลี่ยนอีกแล้วว่าซั่น
จ้าเอาไหมเนี่ย โค้งสุดท้ายเด้อโค้งสุดท้ายเด้อ
โค้งสุดท้ายจ้า อันนั้นเก่าก็บ่ต้องทิม
บ่ต้องทีมเอาไปโลดนี่ว่ามันเนี่ยกระซิบมาให้เนี่ย
ค่ะ
ที่ว่าว่าโค้งสุดท้ายมาบอกเนี่ย
ปูมากระซิบ ปูมากระซิบเพราะว่า
ห้าวกว่าสิเอาตัวเดียวนั่นละ
มีคนมาปล่อยอยู่นี่ตัวเดียวกันแล้วปูก็เลยเลี่ยนไป
อืม กูเรียนให้จักน้อยจักแต้มหนึ่งนั่น
ครับ
อืม
มันไกลกันโพด
ครับ
เขาตะเล็กปูมาปล่อยไว้ปูได้มาแล้วก็ปล่อยมาไกลๆกัน
ค่ะ
อืม
นั่นละ เขาก็ได้หาแปดสามเด้
ครับ
ได้ห้าแปดสาม
จ้ะแม่น
เฮ้าแปดเก้าหาเนี่ยมันก็ใครก็เขาตัวมันเก่าหนาเก่าหลัง
อืม
จ้ะ
ทั้งหนาจะบอ
พี่น้องอย่าลืมบอกเก้าหานำเด้อครับกับแปดเก้านะครับบ่เขียนลงเพราะว่ามันสิหลายตัว
จ้าเขาหาก็บอกเพิ่นเนี่ยพ่อใหญ่
ตัดเอาค่ะ
พี่น้องตัดเลนเลยนะครับ
บอกเพิ่น
ครับ
พ่อใหญ่ให้ห้า
ครับ
อ่ะแก้วลงซะจ้า
จ้า
เอาเก้มั่นใจ
มั่นใจนะ
สิจับตัวใดก็พันคุณพันน่ะ
เอาซี่ซี่เด็กล่างดอกพอเสียเอาเด็กล่างดอก
มันก็บ่ได้กลับ
จ้า จะได้ไปทำบุญเอาซี่ซี่นี่
อืม จ้า
มันมาล่างแรกๆเบิดมันต้องมาล่าง เขาตัวนี้ไปอยู่ไซนอนเนาะ คักเขามากระซิบเศร้านี่ไหม
เข้าตัวนี้สิไปยืนใส่นอนนี่
อีนี่ ไปทำบุญแล้วเนาะไหม
ขึ้นยากแล้วพี่น้อง
อืมเขาแล้วโอ้ยมันมารักแปดสวยนางเอ้ย
ค่ะ
แปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกข้างเขาเขาสวยอยู่ในนั่นนะ แปดห้าก็สวยแปดสี่ก็สวยนางไอ้เนี่ยเมื่อคืนมันมาบอกเขาว่าแปดสี่ เขาว่าได้เขาได้แปดหานักกันแล้วนาง
จ้ะ
เขาเลยมาเขียนให้แปดสี่ กับ เก้าแปดเก้าห้าแปดสี่ว่าสิ
อ้าวผู้ใดมักแนวทางเจวอเด้อ
เด้อดวงไผ่ดวงมันเด้อ
ดวงใครดวงมัน
ว่าเสียเจว่าได้เงินเด้อสิบอกให้เด้อ ว่าเสียเจว่าได้เงินเด้อไอ้หล่าเอ้ย เนี่ยปูให้เงินมาเสียวสงกรานต์นะไอ้หล่าเอ้ย
จี้
อาจับนิ่งๆเจ้
เรียฟอนเตติงบุ่มติงบุ่มติงบุ่ม
จ้ะ
ติงบุ่มติงบุ่มติงบุ่ม
เต็งบุ้ม
แล้วปูก็จะมาฟ้อนตัว
<coughs> เอาเข้าแล้วเนาะแกเนาะ
จ้าเขาแล้ว
จ้า
เออได้สบายใจแล้วบัดนี้
อ่าสวงไปบัดนี้
สวง
ออกตัวนี้จักสิไปรี่อยู่ไสติ
จ้า
อ่าปิด
เลขเปลี่ยนทุกวันเลยว่าซั่น
ถือขึ้นนะ
ปิดถนนเลยปิดถนนเลี่ยงเลย
ปิดที่ดีแล้วล่ะเขาแล้วหมดบางหันมันผิดไปแต้มหนึ่งบาทมันเข้าเต็มเต็มนี่บัดนี้
เราบ่ได้เปลี่ยนลืมเราบ่ศูนย์ห้าห้าศูนย์น่ะ
บ่ได้เปลี่ยน บ่ลืมอันนั้นบ่ลืมอันนั้นเทศอันนั้น
แต่ว่าโค้งสุดท้ายเอาตัวนี้
อันนี้อันนี้คือโค้งสุดท้ายให้ซื้อเนี่ย
ค่ะ
ญาติเฮาว่าเกี่ยวผู้เดียว ศูนย์หาศูนย์เก่
อันบอกออกไปคือบอกตัวนั้นบัดถือคือถือตัวนั้น
จากสิมามาสองสุดท้ายมาเซฟอีกนะเจ๊กันไม่ได้ตัวเดียวตัว
เออ
ค่ะ
ส่วนนั้นบอกไปแล้วยังเขาเทสไปบอกไปแล้วมันมันกระซิบห้องสุดท้ายอีกนะมันเลยมั่นใจ
อืม
นั่นล่ะ มันเลยมามั่นใจก็มือสิออกเลยนะนั่ง
เด้อพี่น้องมากระซิบเจ้วอยอีกแล้วสั่น
มือสิออก มือสิออกเหรอเอาจักร้อยคูณร้อยกับพ่อย่อหลายสั่นเงินหน่อย
อืม
พอได้ทำบุญทำท่านเที่ยวสงกรานต์กับพ่อ
จ้า
จ้า
อ่าขอบคุณเจ๊วอขอบคุณ
จ้า
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าคนมาเบิ่งมาละเถ่า
โอ้
เบิ่งอยู่
มาเบิ่งหลายๆเนี่ย
ท่านเด้อ
อืมมา
บอกเพื่อนเอาเนี่ยเก่งๆให้แน่เนี่ยเดี๋ยวตัวพระเจ้า
เอา
เอาแห่งปากว่าได้ มันมันเข้ากัน เรียกกันฉันละมันวะ
อ่าขอบคุณเจ๊ค่ะ ขอบคุณพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อ
อัน อันอ้ายอัน
มันมันจ้า
สายเดียวถ้าสินมันก็ได้แปดสามแต่พอปล่อยที่แรกเนาะนั่ง
จ้า
เออพอปล่อยแปดสามคนเทศรักที่วันที่หนึ่ง
สายันวันลุงเราฝันว่าปิงกัดมือย้อนย้ำยาง
แปดกับสามอืมใช่ป่ะ มันก็เข้าตัวเดียวกันก็เฮ้าแปดสามนั่น
สามตัว
แล้วเขาเรามาทับตั้งเกปล่อยไปแล้วยังมาทับเก
มันได้คือกันเจ๊
เกเลยเสียใจเลยปล่อยแปดสี่ไปซะ <laughs> ให้ลบเขาซะนั่นล่ะ
เออ
นั่นล่ะเลยเข้ากันแต่เกก็ว่าแปดสามนั่นล่ะ
จ้า
เขาก็มานำตะห้อยเฮ้า นั่นล่ะ
อ้าวขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เด้อขอบคุณเจ๊วอ